สวัสดีค่ะ ร้านอาร์มผานมือสองค่ะ วันนี้มีผานบุกเบิกมานำเสนอขายสองรายการค่ะ สำหรับรายการแรกนะคะ จะเป็นผานบุกเบิกจากค่าย พี ที ภูเตย ตัวนี้เป็นผานน็อตจับหกตัว จานใบยี่สิบสี่ ใส่รถตั้งแต่สี่สิบห้าแรงขึ้นไปนะคะ จนถึงห้าสิบเอ็ดแรงใส่ได้ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลย พี ที พุเตย น็อตจับหกตัว เปิดขายในราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ผานบุกเบิก สามยี่สิบสี่ จากค่าย พี ที ภูเตย อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นผานจากค่ายชูสินค่ะ ชูสินลำนาลาย ตัวนี้เป็นโครงยี่สิบสอง ใส่รถ ไม่เกินสามสิบแรง สามสิบ ไม่เกินสี่สิบประมาณนั้นใส่ได้ อันนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันค่ะ ชูสินลำนาลาย ตัวนี้นะคะ เปิดขายในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจผานสองรายการนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ตลอดคลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ